แบ่งให้พี่ๆเขาไง
เป็นบ้านหนูกินอย่างนี้เลยอ่ะ
ตัด
ดีกว่า เพราะว่าบ้านหนูมีแต่วัยรุ่นมีแต่แบบเด็กๆไงมีแต่แบบรุ่นเดียวกันเลย
You know
โอ้
เค้กไอติม
ว้าว เค้กจริงจริงด้วย
แต่เจ๊ยังอร่อยอันเก่าเลยอะ
ไม่อะไร
ความซาบซึ้งสักเท่าไร
อ่ะหันเลย
จริงไหมพี่
อันนี้ของพี่ที
แบ่งครึ่งอีกก็ได้
เดี๋ยวแบ่งพี่ หนูว่าควรตักกินตรงนี้เลยดีไหมคะ
โอ้ใช้กล้วยเลยเหรอ หรอ
ก็เขาบอกให้มันมีเค้กให้เรียกออกมากิน
เอาเล่นแล้ว
น้องนิกไก่ เอายุ่งไปแล้วเหรอ อุ้ยขอบคุณครับ
ไม่เกี่ยว
อ๋อไม่เกี่ยว
เบื่อผู้ชายคนนี้ เบื่อจังเลยพี่ออฟอะ ตลอดเวลาทุก เรื่องขอ
อร่อยนะ
เออดีเฮียเล่นต่อไป
ตกใจก็ว่าเสียงดนตรีมาจากไหนวะ
หล่อแบบครูแก๊ปอีกอะที่อะไรนะหมุนหมุนอะ
อะไรหมุนๆเลย
นุ้งนิกขึ้นป่ะ
ขึ้นอะไร
ตอน
ขึ้นมาส่งต่อความรักอ๋อ
เราร้องเพี้ยน
เราก็เก็บไปกินได้ปะ
ได้
แต่ว่าอยากกินนะน่ากินมากเลย
ขอหั่นแค่นี้ก่อนหั่นกลาง
ฟังจังหวะเลยดีกว่า
กัน
แล้วเมื่อไรที่พบใครเศร้าใจ
ใช่ค่ะ ขอครีมด้วยปะ น้อยไปไหมลูก ตกใจปะ
เราเดี๋ยวให้น้องกินอันนี้อีก
เจ๊ดูขอโทษ
ความรักแท้ในโลก ยังมี ให้เพลงพาใจของเราได้พบกับ หัวใจของเขาสักทีส่งต่อเพลงนี้รักและรักให้คนทุกคน
ตรงไหน
จะ ไกลชิดหรือ ห่างเพียงไหน
ใจ เราส่งถึงกัน
ไม่ใช่เค้กไอติม
ได้แค่เริ่มกับใครสักคน
เค้กธรรมดา หนึ่งไหนวะ
รอยเป็น ล้าน
เหมือนเป็นชีสเลยอ่ะ
ยอมเริ่มต้นไม่ว่า
อันนี้
จริงป่ะ
คน
เขากินกับอันนี้
จริงป่ะ
เอาละเอาป่ะคะ
ให้เพลงเพลง
ไว้ก่อนดีกว่าครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวกินตอนเย็นดีกว่า
ตัวแทนจากใจของเราที่จะบอกเขาถึงความรักแท้ ที่ในโลกนี้มี
ให้รักพาใจ
เอาออกมา
เข้าไป พบกับใจของเราสักทีส่งต่อเพลงนี้ด้วยรักและรักให้คนทุกคน
ให้คนที่พบ
มันเป็นชีสจริง
การเริ่มต้นความรักที่ไม่รู้จักและจะส่งเรื่อยไปด้วยใจต่อใจตราบนานเท่านาน
โอ้พี่แม่คะ ชีสจริง
ให้ความรักไม่สัมผัสใจไม่ว่าเมื่อไรจะส่งต่อไปแม้เวลาผ่าน
ให้จักรวาลแห่งนี้มีแต่ความรัก
อ่ะอันตักให้ก็ได้อ่ะ
อร่อย กินด้วยกันนะ
ทุกคนจะได้
Pass love forward มั่วไปไหนแล้ว มั่ว ให้เพลงเพลงนี้เป็นเหตุการณ์ ตัวแทนจากใจของเรา
เนี่ยจ้ะ
ที่จะบอกเขาถึงความรักแท้ ที่ในโลกนี้มีให้รักพาใจ เข้าไป พบกับใจของเราสักที
ส่งต่อ
พอแล้วนะ
ฮ่องกงอ่ะเขาเพี้ยนเดี๋ยวนี้เขาหูเพี้ยน
ขอแชร์ก่อนนะ
มอบรอยยิ้มให้คนที่พบเพื่อเป็นการเริ่มต้นความรักที่ไม่รู้จบและจะส่งเรื่อยไปด้วยใจต่อใจตราบนานเท่านาน
ให้ความรักมันสัมผัสใจไม่ว่าเมื่อไรจะส่งต่อไปแม้เวลาผ่าน ให้จักรวาลแห่งนี้มีแต่ความรัก
นี่ขอเค้กนุ้งนิ้งทั้งอาทิตย์เลยนะ
อ้วนกันเลยทีเดียววิกเนี่ย
แล้วเดี๋ยววีคซอนก็อ้วนอีก วีคซอนก็อ้วนอีก ซอนก็เกิด
ซอนเกิดวัน
พี่ออฟ
เกิดวันจันทร์ที่17
ถ้าพี่ได้อยู่
บอกแล้วไม่ช่วยหนู
อร่อยมาก อร่อยมาก ชีสเค้กแน่น
เพี้ยนอ่ะเซอร์ไพรส์ซอนเจนนี่เก่าไม่ได้แล้วนะอ๋อเหมือนเก่า
สุกหมดเลย
มันสุกหมดเลยเหรอใครเกิดวันศุกร์อยู่วะคะ
มันหอมมาก
เที่ยงเกิดวันศุกร์จริงป่ะ เกิดวันศุกร์ป่ะเจ๊
เกิดวันพฤหัส
เพิ่งเจอครั้งแรกมีความสุขมากเลย
วันอาทิตย์
ไม่หรอ กลุ่มเขาอะ
ไม่เกิดพฤหัสเหมือนกันเลย
กลุ่มเขาเกิดวันจันทร์หมดเลยแล้วมีเขาเกิดวันศุกร์คนเดียว เขาก็เลย
กลุ่มเขาเป็นลูกคนเล็กหมดเลยแหละ
กลุ่มเขาเป็นลูกคนโตหมดเลย
แล้วเกิดวันศุกร์เกิดวันอะไรมันเกี่ยวอะไรกัน
เขาชอบอ่ะเขาบอกมาหากลุ่มไม่เจอ
เล่นต่อดิ
โอ้ยเจอเพื่อนเกิดวันศุกร์
เกิดวันอะไร
เจ๊เจ๊ร้อง
เปล่าเล่นขอเนี่ยได้
ท่อนไหน
เนี่ย
ทำไม
เขาโอเค
ทุกอย่าง แต่สิ่งที่เป็นเรื่องสำคัญ
จริงอ่ะ
ฉันคือสายตา
แต่ไม่ใช่คีย์ original นะ
ไกลชิด ห่างเพียงไหนใจ เราส่งถึงกันได้แค่เริ่มจากใครสักคน หนึ่งเป็นร้อยเป็นล้านขอแค่ใจเรายอมเริ่มต้น ไม่ว่าคนไหนคงต้องถึงสักที
โอ้สูงจังเว้ย
ให้เพลงเพลงนี้เป็นเหมือนเก่า บทเพลงจากใจของเราที่จะสะเขาเป็นความรักแท้ ที่ในโลกนี้ยังมี
ให้รักพาใจ เข้าไป พบใจของเราสักทีส่งต่อเพลงนี้ด้วยรักและรักให้คนทุกคน
พร้อมกัน มอบรอยยิ้มให้คนที่พบเพื่อเป็นการเริ่มต้นความรักที่ไม่รู้จบและจะส่งเรื่อยไปด้วยใจต่อใจตราบนานเท่านาน
ใจไม่ว่ามีอะไรจะส่งต่อไปแม้เวลาผ่าน
ให้จักรวาลแห่งนี้มีแต่ความรัก
ที่ไม่รู้จบ
และจะส่งเรื่อยไปด้วยใจต่อใจตราบนานเท่านาน
ให้ความรักมันสัมผัสใจไม่ว่า
เมื่อไรจะส่งต่อไป
แม้เวลา
ให้จักรวาลแห่งนี้มีแต่ความรัก
เจ๋ง
ไม่ว่าเมื่อไรจะส่งต่อไปแม้เวลาผ่าน
เดี๋ยวลองดู
ให้จักรวาลแห่งนี้มีแต่ ความรัก
เย่ มีเสียงจูบ จูบแบบแน่นเลย
จุ่มแน่น
เมื่อจากมาแห่งนี้ต้อง ไปถึง ที่เคยของเธอ
ผมดูเมอร์เจนไม่เหมือนแม่ครัวเลย
เค้กน่ากินมากเลยเนาะ
มีแบบสับ
ชาลีอร่อยมากเลยอ่ะขอบคุณค่ะ
รักเธอประเทศไทย
ชาลี
ตัวนี้
รู้เป็นคนแบบ